ทราบหรือไม่ว่าตอบคอมเมนต์แบบไหนช่วยดันคลิปให้มียอดวิวมากยิ่งขึ้น วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีเคล็ดลับตรงนี้มาบอกนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้มาฟังค่ะ หลายคนอาจไม่เคยรู้เลยนะคะว่าการตอบคอมเมนต์ที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือตอบที่ตรงกล่องข้อความค่ะ อย่าตอบตรงคลิปนะคะ อย่าตอบตรงจิ้มที่คลิปแบบนี้แล้วเข้าไปตอบ เพราะนั่นไม่แน่ใจว่าคนคอมเมนต์มาในช่วงเวลาไหน คือเราไปตอบแบบไม่เรียลไทม์ การตอบแบบเรียลไทม์นะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ กดที่กล่องข้อความขาเข้านะคะ เสร็จปุ๊บกดตรงกิจกรรมนะคะ ก็จะเห็นคอมเมนต์ที่ถูกเรียงหลั่นลงมาแบบนี้นะคะ แต่ก็จะมีทั้งในเรื่องของให้หัวใจในเรื่องอย่างอื่นนะคะ ให้เราเลือกด้านบนตรงนี้ค่ะ ก็จะมีปุ่มนะคะ ที่ให้เลือกเฉพาะคอมเมนต์ อ่า พอเลือกเฉพาะคอมเมนต์ปุ๊บ เราจะเห็นทั้งหมดเลยมีคอมเมนต์หลั่นลงมา ตั้งแต่วินาทีนี้ที่มีคนคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็ไล่ลงมา เพราะฉะนั้นการตอบคอมเมนต์ที่ดีที่สุดคือการตอบแบบเรียลไทม์ค่ะ แสดงว่าเขาคอมเมนต์มาเราตอบเลย เขาคอมเมนต์มาเราตอบเลย เนี่ยค่ะ เป็นคอมเมนต์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ที่มีคนเพิ่งพิมพ์ตอบในคลิปใดคลิปหนึ่งบนช่องของเราค่ะ เพราะฉะนั้นได้ทุกคลิปเลย ถ้าเพิ่งพิมพ์คลิปนั้นแล้วเราตอบเลย คลิปนั้นก็จะถูกดันขึ้นเป็นไวรัลอีก พิมพ์คลิปไหนตอบคลิปนั้น นี่เลยค่ะ เคล็ดลับของเจ้าแม่ทีว่าทำไมคลิปในช่องถึงยังดันอยู่เหมือนเดิม ยังวนเวียน ยังมียอดวิวที่ขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้จ้ะ รู้แล้วนะว่าจะต้องตอบคอมเมนต์ตรงไหน เพื่อที่ทำให้คลิปของเราเนี่ยดันเยอะๆ แล้วก็ฝากไว้เรื่องนึง หลายคนก็พิมพ์มาถามนะคะว่า ถ้าไม่มีคอมเมนต์ล่ะทำยังไง ทำคลิปคุณก็ต้องขอคอมเมนต์ค่ะ ถ้าในคลิปของเราไม่ได้พูดเรื่องว่าเอ่อขอคอมเมนต์นะ ถ้าชอบอะไรยังไงให้คอมเมนต์มาเนี่ย ไม่มีใครคอมเมนต์แน่นอน อันนี้เรียกว่าเสีย engagement เพราะเราไม่ได้ขอ คนส่วนใหญ่มักจะขอหมายถึงพูดเพื่อให้เขาเนี่ยได้พิมพ์ลงมาในคลิปของเราแค่นั้นเองนะคะ ลองทำดูนะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันเช่นเคย และอย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าวันนี้คลิปของเราสามารถเพิ่มยอดวิวได้จากการเลือกตอบคอมเมนต์ให้ถูกจุดนั่นเองค่ะ